กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนเนาะมาพบพ้อกับช่อง พ่อสายป่านv3เนาะพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดียามเช้าช่วงเช้าๆวันที่10 21เดือน11เนาะพี่น้องเนาะประมาณเวลา 6:47เนาะพี่น้อง อากาศทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะสุขูสุคนเนาะ ตื่นแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ก็มีเรื่องที่มาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะมื้อน้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ น้าบ่าวน้อยกับบ่าวคำแสงมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิพากันเดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องอาจจะเห็นคลิปแล้ว มาลามาหานะพี่น้องเนาะว่าสิกลับแล้วว่าซั่นเนาะสิกลับสิพากันเมื่อแล้วมื้ออื่นนี่มื้อนี้เนาะเป็นมื้อนี้เนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นมาหานะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิเหงาแล้วบาดเท่านี้ แล้วบ่าวกลับบ้านแล้วพากันกลับเบิดแล้วเนาะ แล้วก็มีน้องผู้หนึงนะพี่น้องพี่น้องอาจจะรู้จักน้องแดนเนาะน้องแดน ที่เฮ็ดงานนำหั่นแหละพี่น้องเนาะที่เป็นในทีมงานหั่นแหละพี่น้องเอ้ยกลับแต่เมื่อคืนคือกันนะพี่น้องว่าแม่บอกให้ไปบวชว่าซั่น แม่บอกให้ไปบวชเพิ่นก็เลยเดินทางเมื่อคืนนี้เลยเนาะน้องแดนก็กลับ ซุมน้าบ่าวซุมหยังก็พากันกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เหงาแล้วมื้อนี้คันสิพ้อกันอยู่ต่างล่างพุ่นแหละพี่น้องคันมีโอกาสได้ไปก็สิไปหาอยู่ต่างล่างพุ่นแหล้วเนาะ ก็สู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะเหงาก็อดเอานะพี่น้อง แต่บ่าวก็กลับแล้วคือฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้มาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ มันเดือกแฮงนะพี่น้องเพิ่นก็พากันมาหามาเล่น มาเบิ่ง YouTube ให้นี่แหละพี่น้องบ่าวคำแสงบ่าวน้อยนะบ่าวน้อยนะ เปิดคลิปกับน้องชายพี่น้องหากับเตือน สวัสดีครับ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เออไผว่าน้องชายข่อยยิ้มบ่เป็นนะพี่น้องโอ้ยนะบ่าวน้อยกลับไปได้ปากเมื่อคืนนี้มาหา มื้อนี้เฮาก็ไปเฮ็ดงานกันน้องชายครับน้าตุ้ยคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้ ตึกหันจบแล้วนะพี่น้องมื้อนี้ติดอีเมอร์บัดนี้ติดไฟฉุกเฉินอีกนะพี่น้องงานใหม่เข้ามาอีกงานเพิ่มขึ้นมาอีกเลยเด้ งานใหม่เพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มาติดงานมาติดไฟฉุกเฉินบาดเท่านี้อีเมอร์ไฟอีเมอร์กับป้ายแหลนนะป้ายแหลนป้ายรูปแหลนนะ ติดเป็นอีเมอร์นะบาดนี้ไฟฉุกเฉินนะพี่น้องหลอดไฟหันติดเบิดครบเบิดทั้งหมดครบทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้อง จบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วตึกหันเนาะเคลียร์จบเรียบร้อยนะพี่น้องบ่มีปัญหาหยังเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเงินออก พี่น้องเอ้ย มื้อเงินออกมื้อนี้ แต่บ่าวเชนสิให้เบิ่งเนาะว่าเงินออกเท่าใดเนาะ ได้วันละเท่าใดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะว่า ผมได้วันละเท่าใดเนาะ เฮ็ดงานเต็มที่กับเฮาสุดโชว์ฝีมือของเฮาออกมาแล้วก็ การเฮ็ดงานนี่หม่องใดก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานกับผู้รับเหมาหม่องใดก็ซ่าง เฮาบ่ต้องไปถามค่าแรงเนาะพี่น้องว่าเฮาได้วันละเท่าใด ขอวันละนี้ได้บ่ ขอส่ำนี้ได้บ่ เฮาขอบ่ได้นะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดตัวตนเฮาให้เขาเห็นนะพี่น้องว่าการปฏิบัติงานของเฮาเนี่ยมันได้ส่ำใดนะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ผู้เขาเป็นรับเหมาอะ เขาสิพิจารณาเองว่าเฮาสมควรได้ราคาประมาณใดเนาะพี่น้อง สตาร์ทต้องได้ประมาณใด แต่ตามจริงอะ เฮ็ดงานมันก็ต้องผ่านโปร 3 เดือนเนาะพี่น้อง โอ้ รถคันนี้ 3 เดือนพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาสตาร์ทเดือนแรก ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำเนาะ เออ ยังบ่ฮอดเดือนอยู่ และสิเว้า เดี๋ยวได้เงินสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าบ่าวเชนได้วันเท่าใดเนาะ มื้อแลงพุ้นล่ะพี่น้องเงินออก สิเหลือเท่าใดเนาะพี่น้องเอ้ย เบิกไปก็ 3,000 4,000 แหละ เพราะว่าเบิกจ่ายค่าหน้าจอโทรศัพท์ก็บัก 3,500 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักได้วันละเท่าใดเนาะ คือว่าหั่นแหละพี่น้อง ค่าแรงก็ไผบ่มีไผพาถามดอกเนาะ พี่น้องอาจจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่สิบอกตลอดว่าเฮ็ดงานนี่หั่น เฮาอย่าไปถามค่าแรง ให้เขาเบิ่งเอง ให้เขาเบิ่งการปฏิบัติงานของเฮาเอง ให้เขาพิจารณาเอง เพราะว่ามันจั่งสิเป็นจรรยาบรรณของเฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเก่งอีหลีหั้นนะพี่น้อง แล้วเฮาก็เว้าขึ้นไปเลยว่า เก่งหรือบ่เก่งอีหลีจั่งซี้นะ ก็เฮาก็เว้าไปว่า ถ้าเบิ่งเอาเนาะ ว่าข้อยเฮ็ดได้ส่ำใด สมควรได้ประมาณราคาใดนะพี่น้อง เฮาจั่งสิเป็นแบบว่ามีศักดิ์ศรีในตัวเฮาเนาะ เฮามาเฮ็ดงานอีหลีจริงจัง เฮาเก่งอีหลีจั่งซี้นะ ความหมายคือจั่งซี้นะพี่น้อง เฮ็ดให้เขาฮู้ว่าเฮาบ่ได้มาเฮ็ดแบบพอแต่ว่าเอาเงินไปแล้วๆ จั่งซี้นะ เฮามาซอยจั่งซี้ เฮามาซอยอีหลีจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยจั่งสิพิจารณาค่าแรงเฮาต่างหากนะพี่น้อง ก็น่าจะเป็นมื้อแลงพุ้นแหละพี่น้อง ว่าสิเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ว่าได้เท่าใด ได้เงินเท่าใดเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเช้าๆ โอ้ย เช้าอีหลีมื้อนี้พี่น้อง ท่าน้ำนนท์ มื้อนี้ไปท่าน้ำนนท์กับน้องชายหั่นแหละ อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเว้าให้พี่น้องฟัง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ว่าเงินออกสิเหลือเท่าใด สิเอาไปเฮ็ดหยังแหน่นะพี่น้อง ถ้ารับชมตอนแลงๆ นะพี่น้อง มื้อนี้อาจจะบ่ถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอาจจะถ่ายนิดๆ หน่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเฮ็ดอีหยังนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเงินออกพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันกับบ่าวเชนเด้อว่ามันสิได้เท่าใด ไปพี่น้อง ไป ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ เอ้ย โอเคพี่น้อง ฮอดใส่งานแล้วพี่น้องเอ้ยง่วงนอนดิ ใช้งานท่าน้ำนนท์ แม่นบ่ปากฮอดท่าน้ำนนท์บ่ ซื้อข้าวไปกินพี่น้องข้าวเช้าข้าวเช้า กินข้าวเช้าก่อน ว่าสิบ่ได้มาก็ได้มาคือเก่าอยู่พี่น้อง เขาบ่ยอมให้หนีอีหลีเลยนะ ยังครับ นี่คือเหลือ2 ล้าน 1ว่ะ นี่หากินข้าวแล้วยัง
อะไรครับ
เอื้อยไม่เท่าใดนี่
10 บาท
10 บาทเนาะ
สแกนได้
สมกับ10 บาทเนาะ
ส้ม20 บาท
เนี่ย
ข้าวเหนียว
สม
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวไปเบิ่งฮ้านพู้นก่อน กินยังหำ นะพี่น้าซื้อกับข้าวก่อนเด้อ
แต่ตา ผมเลี้ยงกัน
สาวพี่น้อง
อันนี้ของมันตัว
นี่ตอนเท่าไหร่ครับนี่
ปีก 20 สะโพกกับน่อง 30 โครง 15 บาท แม่ค้า
<laughs> แม่ค้าหัวเสย เอายังงาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมา อันนี้ตอนเท่าไหร่ หัวว่าสันหนึ่งพี่น้องเลย นี่สาวน้อย ผัดปลาดุกพี่น้อง ผัดปลาดุกกับข้าวเหนียวพี่น้อง ตอนเช้าๆ นี่ 40 บาทนะ กับข้าวยามเช้า ได้ค่ากับข้าว 100 พี่น้องเอ้ย แต่ซ้ำเฮาได้ค่ากับข้าว 100 ถือว่าดีเติบเนาะพี่น้องเนาะ ให้คันว่าเฮาแยกกันกับเถ้าแก่ก็อาจจะ ได้ให้ค่ากับข้าวผู้ละ 100 เนาะ มันก็ดีอย่างเนาะพี่น้อง ก็ดีอะนะพี่น้องเอ้ย คือเฮาบ่ได้ซื้อกินเองเนาะ ถ้าสมมุติเฮาได้วันละ 1,000 ก็ตีวันละ 1,100 เนาะ เพราะว่าเฮาได้ค่ากับข้าวนำ ไปพี่น้อง ไปหากินข้าวก่อนบัดนี้ ได้หยัง ได้หยังมากินโซปลาลุงเลยติ
อาหารทะเล
โอ้ ได้อิหยังล่ะอาหารทะเล
ปลาทู
ปลาทู โอ้ ข้อยได้อาหารน้ำจืด ปลาดุก
มื้อแลงกินปลากระป๋องล่ะ
มื้อแลงกินปลากระป๋อง มื้อแลงน้องชายว่า เฮ้ย มื้อแลงเงินออกเลย กินปลากระป๋องจั่งใด มื้อแลงเงินออกเด้อ มื้อแลงพี่น้อง จ้า ขอตัวกินข้าวกับพี่น้องเนาะ ถ่ายนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้อง ย้านพี่น้องเบื่อนะ ถ่ายแต่งานให้เบิ่งหลายเนาะ ไปพี่น้อง กินข้าวกับน้องก่อน พี่น้องหลังกินข้าวแล้วล่ะสิได้พ่อแม่เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะสั้นซี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยติดไฟอีเมอร์เนาะพอดีเนาะพี่น้องอันนี้ดึงสายเมนติดไฟอีเมอร์พี่น้องสั้นซี่หลังจากหลอดไฟพวกนี้ติดเบิดแล้วเนาะเขาว่าช่วยน้อยว่าซั่น ติดไฟอีเมอร์ให้พี่หน่อยไฟอีเมอร์คือไฟตีน้ำเสานี่แหละพี่น้องไฟฉุกเฉินแล้วก็ป้ายอันนี้ดึงเมนเนาะ เราเส้นดึงเมนเนาะ ให้น้องติด นี่พี่น้องที่อยู่เป็นเสาอย่างสีเนาะไฟอีเมอร์นี่ไฟอีเมอร์ไฟฉุกเฉินนะพี่น้องยามเกิดเหตุกะ เขาจะส่องทางเนาะส่องทางอย่างสีเนาะพี่น้องให้เลียนไป ให้เลียนลงทางฉุกเฉินให้มันทันนะพี่น้องทางฉุกเฉินก็คือบันไดหนีไฟเห็นไหมพี่น้อง แล้วก็สิมีป้ายหมองนี้หมองนึงเนาะป้ายลูกศรสี่มาลูกศรสี่ไปคือจังในห่างกันแหละพี่น้อง ไฟฉุกเฉินเนาะ อีเมอร์พี่น้อง ทั้งเบิดกับประมาณ5 จุดเนาะไทยพี่น้องเบิ้งนิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวไทยเบิ้งไรเดี๋ยวพี่น้องเบื่ออีก <laughs> นี่เนาะลูกศรตัวนี้วิ่งซ้ายวิ่งขวานี่นะพี่น้อง ลูกศรป้ายอีเมอร์นี่ป้ายเขาเรียกป้ายลูกศรเนาะ ป้ายแหลนเนาะป้ายแหลน ใจอีสานป้ายแหลน นี่ตัวที่สอง ตัวที่สองอันนี้เมนเนาะสายเมนสีเก็บเทิงล่างคือเก่าเนาะสีเก็บเทิงล่างนี่คือเก่าเนาะพี่น้องแล้วก็สีเข่าปัก แล้วก็สีเทศให้พี่น้องเบิ่งอีก อันนี้คือสั้นซีสั้นที่เบาเซียนเทศไฟเห็นไหมพี่น้อง ก็ง่ายๆสั้นนี้รับจบเบิดทุกอย่างนะพี่น้อง มาสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมือนี้ นี่ตัวที่สามพี่น้อง สี่ แล้วก็มีป้ายนำ ติดป้าย ป้ายแลน เอาระยะใดนั่นเจ้าระยะกระเบื้องยี่บ่ เอาจากระเบื้องกระเบื้องมันบ่ เพราะว่าหมองเขามันไม่มีกระเบื้องแล้วก็ป้ายบอกนี้เด้อ ป้ายแลนซ้ายแลนขวาลูกศรชี้ไปขวา แลนไปบันไดนี้ไฟพี่น้อง ข้างขวาเนาะป้ายอยู่หมองนี้ อีเมอร์อยู่นี่ฮะ
บ่ได้บ่มีดาดฟ้า
บ่มีดาดฟ้าเนาะ เขาเรียกป้ายแลนป้ายทั้งเบิดสิมีอยู่5 จุดเทือน พี่น้องจะทายพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องแบบอีมือ อีมือกะเบิ่งบ่ยากดอกพี่น้อง อันนี้ก็1 2 3 4 5 6เนาะอีมืออันนี้ก็ป้าย1 2 3 4 5เนาะพี่น้องป้ายลูกศรแลนมานี่แลนมานี่ปุ๊บ แล้วก็ประตูอยู่นี่แล้วก็แลนมานี่ก็เป็นบันไดเนาะพี่น้องลูกศรสี่มาให้ข้าเจ้าแลนมาถือข้างเนาะ ยามเวลาหนีไฟปุ๊บแลนมานี่ ตอนนี้บ่าวเซียนอยู่หมองนี่ จุดนี้หมองกลางนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งก็อาจจะเบิ่งบ่ยากเนาะพี่น้องคันผู้น้องบางคนเบิ่งเป็นนะ ตะกี้บ่าวเซียนก็เบิ่งบ่เป็นดอกก็ได้เบิ่งหาเสาเอาแหละตะกี้นี่เสาอยู่นี่นี่บ่เสาที่เท่าใดวะ1 2 3 4 5นับเสาเนาะแล้วก็เบิ่งห้องน้ำห้องน้ำจะเป็นจังซี่เนาะประตู เขาอยู่ประตูใดวะเฮ้ยนะพี่น้อง บ่าวเซียนเบิ่งตะกี้ก็ได้งงตื้อคือกันล่ะ บ่ว่าผู้ใดละเบิ่งแบบนี่หั่นเพื่อสิเห็นตัวเลขเนาะตัวเลขก็มีแต่หลักพันขึ้นเนาะ คือจัง 1,000 1,160 จังซี่ 1,160 จังซี่ก็สิประมาณเมตร60เนาะ เมตร60อันนี้คือจัง 10,500 จังซี่ก็ประมาณ5 เมตรเนาะพี่น้องจังซี่นะ อาจจะเป็นจังซี่ตัวเลขซุ่มแบบซุ่มนี้มีหลักหมื่นหลักพันเนาะ อันนี้ 6,000 กับ6 เมตรจังซี่นะพี่น้องตัดเลขศูนย์ออกตัวหนึ่ง อันว่าบ่าวเซียนเบิ่งก็ได้คือ มันเป็นค่าจังใดนี่แหละผมบ่จักคือกัน คือบ่เขียนมาเมตร60เมตร65ไปโลดโอ้คือจังเขียนมาเป็นหมื่นพุ่นเนาะตัวเลขมันนะ หาพี่น้องเดินไทยพี่น้องเบิ่งว่าก็สิติดป้ายให้มันแล้วหม้องนี้ใช่พี่น้องเบิ่ง เอ้ป้าย
เปล่าเปล่าเปล่าเนี่ย
สิได้เมื่ออีบ่ชั้น4อีก
ก็นี่สั้นซีไหม
เอ้ยชั้น3อีกไหม
ว่ามีแค่11ไหมเนาะ
เออใจเย็น ลองฟ้าวดอก เมื่อซักผ้าบ่ บ่ฟ้าวดอกเอาปลอดภัยเอาปลอดภัย ติดป้ายซี่ป้ายก็แล้วแล้วนี่แล้วก็ดึงซ้ายเมนนี่ก็เพียงพอดีล่ะ ไว้แหลนตรงเนาะแหลนตรงพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงตอนบ่ายน้ำกันเนาะ สี่สองบ่ายสองนะพี่น้องติดได้เครื่องนึงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ป้ายเมนยังบ่ฮอดตู้อยู่ หา <laughs> กันไปซื้อแนวกินมากินแล้วหิวข้าว ก็สิเหลือฟังนี้ ป้ายเนาะพี่น้องนี่จะป้าย กับไฟอีเมอร์เนาะ หิวข้าวได้ลงไปซื้อลูกชิ้นมากินพี่น้องเอ้ยกินข้าวตอนบ่ายสองนี่แหละพี่น้องมันยังแซ่บ พี่น้องเนี่ยไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนไฟติดมื้อนี้ต้องไฟติดพี่น้อง ว่าสิเลิกเร็วเนี่ยก็คือสิบ่ได้เลิกเร็วหรอก งานมันก็หลายหม่องอยู่เนาะพี่น้อง โอเค พี่น้องติดเรียบร้อยแล้วไฟป้ายข่อย นี่แหละพี่น้อง ป้าย3อันเนาะ นี่ แล้วก็มีอีเมอร์เนาะอีเมอร์นี่มันบ่ติดแต่พี่น้องเพราะว่ามันสิชาร์จแบตพลังงานแฟลชมันก่อน มันสิปิดเฉพาะตอนที่ไฟดับเนาะ พี่น้อง โดน ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆพี่น้องพูดนำ ข้างหน้าผู้กระแมนผู้ เขียวๆพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งงานกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องนี่เฮากันย่างมาทางดูเห็นป้ายแลนนะพี่น้องเห็นป้ายเขียวเด้อผู้ใดบ่ฮู้เด้อว่าป้ายหยังเด้อ เห็นป้ายเขียวแล้วแลนแล้วเด้อพี่น้องเด้อคันฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นแลนเบิ่งป้ายเขียวเด้อพี่น้องมันเป็นทางออกฉุกเฉินเนาะ อันผู้ใดบ่ฮู้นะพี่น้องว่าโอ้ยเขาห่างเขาติดไว้หยังวะใส่สีเขียวๆนี่คิดว่าห้องน้ำบ่แม่นนะพี่น้องห้องน้ำป้ายเขียวกันแหละ แต่ว่าตัวนี้เป็นป้ายฉุกเฉินแลนเด้อ นี่พี่น้องเพราะว่าเป็นทางเดินมันสิมีป้ายจังซี่เนาะเฮาแลนมาคือเกิดเหตุจังซี่เฮาแลนมาเฮาเลี้ยวเบิ่งป้ายเนาะ เลี้ยวเบิ่งป้ายลูกศรชี้ไปซ้ายจังซี่เลี้ยวซ้ายพี่น้อง เลี้ยวซ้ายปุ๊บเกิดไปเจอป้ายนี้อีกว่าท่านี้ เจอป้ายนี้อีกลูกศรเลี้ยวเข้าประตูนี่เนาะแล่นนะพี่น้องแล่นเข้าประตูนี่ มันเป็นบันไดหนีไฟเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวเก็บของก่อนบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้อง นี่แหละ ไฟอีเมอร์แล้วก็ไฟแสงสว่างก็ติดเบิดแล้วครบตึกแล้วพี่น้องบัดนี้ เหลือแต่ไฟกระดิ่งบัดนี้พี่น้องเลยยังบ่ได้เฮ็ด ไฟกระดิ่งอะลามที่มันห้องหั่นแหละติ้งดังๆนั่นแหละ สวัสดีพี่น้องฮอดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเลิกงานก็เงินเข้าพอดีเนาะพี่น้องเงินออกหลายคนอาจจะอยากรู้เนาะว่า เฮ็ดงานหลายปานนี้ค่าแซงค่าแรงบ่าวซีนนี่ตกเท่าใดเนาะได้เท่าใดเนาะคือสตาร์ทได้หาเงินได้ยังบ่ฮอดเดือนนะพี่น้องบ่าวซีนหาคนมาเฮ็ด ค่าแรงก็ตกที่บ่าวซีนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังที่ FC อาจจะเห็นเนาะว่าเฮ็ดงานส่ำใดเนาะแบบใด ค่าแรงบ่าวเซียนสตาร์ทก่อน800เนาะพี่น้องเนาะค่าแรงของบ่าวเซียน คือสตาร์ทแรกเนาะพี่น้องปีขึ้นน่าจะปีใหม่คันเฮ็ดนำอีกเลย3เดือนไปจังสิขึ้นใน1,200เนาะพี่น้องเนาะ คือสตาร์ทก่อนเนาะ800นะพี่น้องเฮ็ดงานอันนี้คือยังบ่ฮอดเดือนนะพี่น้องหากันเฮ็ดงานได้15มื้อนึง ก็สตาร์ทให้800นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือบ่ได้ขอบ่ได้หยังนะพี่น้องเนาะคือเพิ่นให้ตามที่ความสามารถก่อนนะพี่น้องแต่ว่าบางเส้นหาคนมาหานะเลยว่าสตาร์ทให้ส่ำนี้ก่อนเนาะ บัดขึ้นที่ขึ้นให้ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ รวมเบ็ดเสร็จบ่าวเซียนเฮ็ดงานได้10มื้อพี่น้องเอ้ย800 10มื้อเนาะ เงินออกเหลือ 8,000 เนาะพี่น้องได้เงิน 8,000 10มื้อพี่น้อง ที่ได้แค่10มื้อ เบิกไปทั้งเบิดเบ็ดเสร็จนะพี่น้องที่โทรศัพท์พังนั่นก็เบิกไป 3,500 นะพี่น้อง เบ็ดเสร็จทั้งเบิดบาวเซียนเบิกกัน 4,300 นะพี่น้อง 4,300 บาวเซียนเบิกใส่เบิกกินนั่นแหละพี่น้องเงินสดเนี่ย แต่ว่ามันมีบวกอีกพี่น้องเอ้ยคืออยู่นี่สิเป็นเครดิตทุกคนนะพี่น้องมันสิมีร้านค้าอยู่ไอ้คอนโดนี้เนาะพี่น้องเป็นร้านค้าของไอ้ เฒ่าแก่ไปเปิดบัญชีไว้จั่งซี้นะพี่น้อง คือก็เบิกจาก 3,500 เนาะ ตอนนั้นก็ได้ 2,000 นะพี่น้อง ก็มารวมอีก 1,300 เนี่ยก็คือเบิกไปอันซื้อกินนี่แหละพี่น้อง กับเบ็ดเสร็จตกทั้งเบิดก็ 3,600 เนาะ เงินที่เบิกไป แต่ว่ามาบวกกันกับเงินที่บ่าวเซนติดร้านค้าหั้นแหละพี่น้อง คือร้านค้าเนี่ยเซ็นทุกคนเนาะ เพราะว่าไปเปิดเครดิตไว้พี่น้อง อยากกินหยังก็ไปเอา ไปเอา ไปเอาซี้พี่น้อง ลงไว้ ลงไว้เนาะ โอ้ ก็ตกอยู่ประมาณ 3,656 บาทพี่น้อง รวมเบ็ดเสร็จตอนนี้หั่น บวกไปแล้วก็ 6,000 แล้วเนาะ 6,000 ก็เหลือเงินอยู่ 2,000 เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือเงินอยู่ 2,000 แหละพี่น้อง คันว่าเบิกกินอีหลีก็สิตกมื้อละ 100 เนาะ ตกซ้ำตกมื้อละ 100 เนาะ บ่าวเซนใช้มามื้อละ 100 จนฮอดมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 21 แล้วเนาะ บ่าวเซนก็มาแต่วันที่ 1 นะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เบิกเป็นเงินสดนะพี่น้อง เฮาเบิกเป็นเปิดเครดิตเอาหั้นนะพี่น้อง เงินนี่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1,100 ร้านค้าก็จ่ายไปแค่ครึ่งเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เหลือ 1,100 เนาะ จ่ายไป 2,600 กว่านะพี่น้อง ว่าสิซื้อของให้สายป่าน บ่าวเซนก็ว่าสิส่งให้ลูกก่อนจัก 500 เนาะ สิเก็บไว้จัก 500 ว่าสิซื้อของเล่นให้ลูกหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าน่าจะเลื่อนไปเดือนหน้าเนาะ เพราะว่าเฮาหาก่อนสตาร์ทงานนะพี่น้อง สตาร์ทงาน หาก่อนเฮ็ดงานนะเนาะพี่น้อง ตั้งใจไว้ แต่ว่าก็ตั้งใจไว้อยู่ว่าแต่คันว่ามันเหลือหน่อยหรือเหลือหลาย จะสิส่งให้ลูกก่อนจัก 500 นะพี่น้อง อาจสิส่งให้สายป่านจัก 500 ก่อน เงินมัน เฮาบ่สามารถที่สิส่งให้เบิดได้ก่อนจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากจะยืมพ่อยืมแม่ บ่อยากจะยืมหมู่นะพี่น้อง เฮาก็เลยว่าอยากเก็บติดบัญชีไว้แหน่ คือแบบว่าต้องจ่ายค่าเน็ตค่าหยังอีกเนาะพี่น้อง ค่าเน็ตบ่าวเซนก็ตก 700-800 เนาะพี่น้อง แต่ละเดือนเนาะ ก็สิว่าสิไปยกเลิกอยู่พี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เนาะ หลายคนที่อยากจะฮู้ค่าแรงบ่าวเซนเนาะ มารับชมคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสิไปซื้อหยังให้ลูกสาวเนาะพี่น้อง ว่าสิโอนให้ลูกสาวก่อนจัก 500 หั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ได้เนาะ เฮาหาก่อนเริ่มงาน หาก่อนสตาร์ทงาน น่าจะเป็นวีคนี้นะ เต็มวีคแน่นะพี่น้อง ก็สิรอเบิ่ง สิถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งอีกเนาะ อาจจะบวกถืก คันว่าบ่ได้หยุดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานมื้อนี้ก็หากันฮอดห้องพี่น้องเอ้ย มาปิดคลิปอยู่ห้องนี่แหละ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ เป็น FC ตลอดไปเนาะ ฮักแพงบ่าวเซนไปตลอด ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อพี่น้อง ฮักแพงเด้อทุกคน คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิป บ๊ายบาย